อดีตครูร้องสื่อเจออู่ซ่อมรถปล่อยรอนานแรมปีย้อมใส่อะไหล่เชียงกงเกือบทั้งคันแต่เขียนลงบิลเป็นของแท้มือหนึ่งเบิกศูนย์รับเข็ดและผิดหวังเพราะเชื่อใจเจ้าของอู่เป็นคนรู้จักวันนี้นะคะร้อยเอกธนนท์บุญทวีวรเดชอายุ 60 ปี อดีตข้าราชการครู ปัจจุบันรับหน้าที่เป็นผู้ตัดสินมวยไทยมวยสากลได้หอบเอกสารหลักฐานร้องสื่อมวลชนค่ะเพื่อขอความเป็นธรรมและเตือนภัยประชาชนนะคะหลังจากเอารถยนต์ส่วนตัวเนี่ยเข้าไปซ่อมบำรุงที่อู่ซ่อมรถขนาดใหญ่แห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีโดยอู่ซ่อมเนี่ยนะคะได้เอารถไปดองงานนานแรมปีค่ะสุดท้ายได้รถกลับคืนแบบไม่ตรงปกนะคะทั้งที่ควักเงินจ่ายค่าซ่อมไปแล้วกว่า 300,000 บาทค่ะว่าที่ร้อยเอกธนนท์เปิดเผยนะคะว่าเมื่อปีที่ผ่านมาค่ะรถยนต์ยี่ห้อ Honda CR-V สีขาวทะเบียน 6 กไก่รอเรือ 6667 กรุงเทพเกิดความเสียหายด้านหน้าฝั่งซ้ายยุบแต่ไม่กระทบถึงห้องเครื่องหลังจากที่ขับไปประสบอุบัติเหตุบนท้องถนนจากนั้นจึงส่งรถเข้าเคลมกับอู่ซ่อมรถของบริษัทประกันซึ่งเข้าใจว่าเจ้าของอู่ดังกล่าวเป็นคนรู้จักจึงโทรศัพท์ไปหาเจ้าของอู่เพื่อฝากให้ช่วยดูแลรถระหว่างการจอดซ่อมซึ่งบังเอิญว่าอู่ดังกล่าวชื่อคล้ายกันทางเจ้าของอู่เนี่ยกลับพูดจาโน้มน้าวบอกว่าบริษัทประกันทำงานช้างานไม่ดีเท่าที่ควรและให้เอารถมาซ่อมที่อู่ของตัวเองนะคะทั้งนี้ด้วยความที่เป็นคนรักรถค่ะจึงหลงเชื่อชายเจ้าของอู่ที่รู้จักกันเพราะว่าเคยทำงานร่วมงานกันในงานสังคมมาก่อนนะคะและมีการตกลงย้ายรถเอารถไปซ่อมที่อู่แห่งนี้เมื่อย้ายรถเข้ามาที่อู่นะคะก็ได้เร่งทำงานในช่วงแรกและดูเหมือนจะดีตามที่พูดจริงค่ะจากนั้นเจ้าของอู่มีการเอาใบเสนอราคามาเรียกเก็บเงินเป็นเงิน 380,000 บาทค่ะซึ่งตนเองเนี่ยก็ยินดีชำระตามกำหนดแต่เวลาผ่านไปเนิ่นนานรถก็ยังไม่เสร็จเสียทีมีการทวงถามอยู่หลายครั้งนะคะเจ้าของก็ได้แต่พูดจาอ้างไปต่างๆนานากระทั่งเข้าไปเช็คดูความคืบหน้าจึงได้รู้ว่ารถไปอยู่อีกอู่หนึ่งค่ะซึ่งค้างค่าอะไหล่ประมาณ 8,000 กว่าบาทนะคะจนเวลาผ่านไปนานนับปีถึงเวลาที่จะต้องมารับรถถึงกับตกใจเลยค่ะเพราะว่ารถเนี่ยอยู่ในสภาพเหมือนไม่ใช่ช่างที่มีฝีมือมาทำงานให้อะไหล่ที่เปลี่ยนเนี่ยก็จะต้องเป็นของมือหนึ่งเบิกศูนย์ตามใบเสนอราคาแต่เมื่อเอามาเช็คกลับเป็นอะไหล่มือสองเชียงกงบางจุดไม่ตรงรุ่นนะคะอะไหล่บางชิ้นในตัวรถเนี่ยสูญหายไปด้วยบางชิ้นเก่าไฟเครื่องโชว์หน้าปัดเสียงสตาร์ทก็ดังผิดปกติค่ะเมื่อนำรถกลับมาใช้ปรากฏว่าแบตหมดนะคะเมื่อย้อนกลับไปถามเจ้าของอู่ก็เริ่มบ่ายเบี่ยงไม่รับสายหลบหน้าหลบตาและสุดท้ายยอมจ่ายเงินอีก 190,000 บาทค่ะ ก่อนจะตัดสินใจนำรถออกมาแล้วเอาไปซ่อมที่อู่อื่น จนรถเนี่ยกลับมาอยู่ในสภาพปกติสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ ถึงแม้ว่าเงิน 380,000 บาทที่สำรองจ่ายไปก่อนระหว่างซ่อม จะได้รับคืนจากบริษัทประกัน แต่ก็อยากจะออกมาเตือนภัยประชาชนในพื้นที่นะคะ พร้อมเรียกร้องให้สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค สคบ หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยดำเนินการตรวจสอบด้วย ซึ่งเท่าที่ทราบเนี่ยมีหลายคนนะคะที่เข้าไปใช้บริการแล้วเจอเหตุการณ์ในลักษณะนี้ สุดท้ายอยากให้อู่ดังกล่าวออกมารับผิดชอบค่าเสียหายในครั้งนี้ด้วย ซึ่งยอมรับนะคะว่าตอนนี้เนี่ยตนเองรู้สึกเข็ดแล้วก็ผิดหวังมากกับคำว่าคนรู้จักค่ะ
ประกันเชือดเงินค่าซ่อม300,000ไปเลยฮะลองเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อย
ครับก็ รถผมประสบอุบัติเหตุ
ครับ
นะครับแล้วก็ เอารถเข้า อู่ในโครงการของบริษัทประกัน เสร็จแล้วก็คิดว่าเป็นอู่ของ คนรู้จักกัน ก็เลย โทรหา ก็ปรากฏว่าไม่ใช่แล้วเขาก็พยายามพูดคุยโน้มน้าว ว่าไปซ่อมอู่ประกันเมื่อไหร่จะเสร็จ ถ้าซ่อมกับเขาก็2 เดือนก็เสร็จ แล้วไปจอดอู่ประกันไว้เนี่ยตากแดดตากฝนรถเสียหาย ก็พยายามพูดคุย อยากดูแล ก็เลย ตัดสินใจมาซ่อมอู่ ที่ อู่ทีพีเนี่ยครับ
ครับ แล้วหลังจากที่ซ่อมไป คือเขาประเมินค่าเสียหายอะไรยังไงฮะขั้นตอนของเขา
มาปุ๊บเขาก็ถอด อะไรออกหมดนะครับด้านหน้าที่เกิดเหตุ แล้วก็ ให้บริษัทประกันมาประเมินราคา <coughs> คือ3 ครั้งครับบริษัทประกันก็ประเมินให้ในราคาที่ 300,000 บาท ซึ่งเขาก็บอกว่า เขาซ่อมไม่ได้ ก็ยุให้ผมไป ร้องคปภ.ร้องศาลเลยเพราะทุนประกันรถยังมีถึง 700,000 กว่าบาท
ครับ
ผมก็เชื่ออีก ก็ไปร้องคปภ.แล้วก็ไปตกลงกับคปภ.โดยตัวเขาเองเป็นคนไปตกลงกับตัวแทนของประกันในราคา 380,000 บาท นะครับ ก็กลับมาเขาก็ดำเนินการซ่อมแล้วก็ ให้ผมสำรองเงิน ทั้งหมดไปก่อน
อืม
ผมก็ทยอยโอนให้3 ครั้ง นะครับทั้ง 380,000 ก็ซ่อมไปปีกว่า
ซ่อมปีกว่า
ครับปีกับ เกือบ3 เดือนครับ
ครับ
ผมเห็นว่านานเกินไปแล้วก็ รบกวนคนอื่นที่สำรองเงินมาให้เขาเนี่ย ก็เลยพยายามที่จะให้เขาจบงาน เขาก็ เลย เลื่อนมาหลายครั้งแล้วก็สุดท้ายก็คือเอาไปทิ้งไว้ที่ศูนย์ ฮอนด้า ที่บางละมุง เขาบอกเขาไม่มีเวลาไปเอา ก็ปรากฏว่าผมก็ไปรับ รถโดยที่ตอนนั้นเขาไปซ่อม ตัวเซ็นเซอร์ท่อไอเสีย
ครับ
ด้วยวงเงิน 8,000 กว่าบาทเขาไม่มีเงินไปเอา ผมก็เลยคุยกับทางศูนย์เพื่อขอรับรถมา แล้วก็ หลังจากนั้นก็ไปเอาเอกสารเพื่อไปเคลมบริษัทประกัน นะครับ รถก็ พอใช้งานได้แต่ว่า ดูแล้ว ทั้งสภาพภายนอกและตัวไฟโชว์สัญญาณแล้วก็เสียงดังมากคือไม่พร้อมที่จะใช้งานครับ หลังจากนั้นผมก็ไปเอาไปแก้ไขตามอู่ต่างๆในเบื้องต้นอย่างเช่นแอร์ที่ไม่ทำงาน ก็ไปหาอู่ตรงข้ามร้านเขาแหละ เพื่อแก้ไขก่อนเพราะโทรหาเขาเขาบ่ายเบี่ยงไม่เจอ และถ้าจะซ่อมอะไรก็ต้
จ่ายเงิน
องใช้เงินต้องจ่ายเงินเพิ่ม นะครับผมก็ไปดำเนินการแก้ไขก่อนในเบื้องต้นแล้วก็ไปซ่อมเครื่องในเบื้องต้นก่อนเพื่อที่จะ เอาไปซ่อมอู่อื่น นะครับก็ไปซ่อมอู่ที่ให้หลานเขาประสานงานให้ที่ชลบุรี ครับก็เลยเอาไปแก้ไข ก็ไปแก้ไขเนี่ยใช้เวลาประมาณ3 เดือนครับก็ เรียบร้อยรถอยู่ในสภาพที่
พร้อมใช้งาน
พึงพอใจพร้อมใช้งานนะครับก็มั่นใจระดับหนึ่งประมาณ 70-80% นะครับก็ถือว่าพอใจ แต่ในสภาพที่ช่างเขา ซ่อมเนี่ยเขาแก้ไขเนี่ยครับในหลายๆส่วนหลายๆจุดเนี่ย มัน
เสียหายจากอู่เดิม
เสียหายเยอะมากครับ ทั้ง อุปกรณ์ก็ คือใช้งานไม่ได้ครับ และตัวโครงสร้างก็บิดเบี้ยว ใส่ไม่สามารถที่จะใส่ control หรือ ใส่ อุปกรณ์ทำความเย็นแอร์อะไรได้เลย แล้วก็อุปกรณ์หลายๆอย่างก็ไม่ใช่คือเสื่อมสภาพหมดสภาพที่เอามาใส่ให้ครับ
เราเห็นว่ามันไม่ใช่ของใหม่ใช่ไหมที่เขาเปลี่ยนมาให้
ใช่ครับเป็นของเก่าคือถ้าเป็นของเชียงกงที่พอใช้งานได้ผมก็ ไม่คิดอะไรมีความมั่นใจที่จะใช้รถคันนี้เลยครับ
ครับประมาณกี่รายการครับพอจำได้นะที่เปลี่ยนจาก UTP ยอดเงิน 380,000 เปลี่ยนไปกี่รายการ
ไม่มั่นใจครับต้อง มันหลายหลายอย่างครับแต่ว่าที่เขาส่งเรื่องไปให้บริษัทประกันเนี่ย
ครับ
มันหลายรายการมากแต่ให้ช่างแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญเขาดูเนี่ยเขาบอกหลายรายการมากที่รายการมันซ้ำกันแล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนให้เลย
อืม
ครับ
ซ้ำกันก็มีไม่เปลี่ยนให้ก็มี
ครับ
แต่จดไปหมด
ครับผมแล้วก็ที่แย่ที่ความรู้สึกมันแย่ก็คือที่ไม่เกี่ยวกับเหตุเนี่ย อุปกรณ์มันหาย อุปกรณ์ท้าย หรืออุปกรณ์เหมือนท่อเนี่ยก็ไม่เกี่ยวข้องเลยก็เปลี่ยนท่อ
เอาง่ายคือ
อุปกรณ์ที่นั่ง หรืออุปกรณ์อื่นๆเนี่ยหายครับ
และเห็นว่าพอเอาหลังจากเอารถออกจากอู่ทีพีมาได้วันเดียวรถใช้งานไม่ได้ใช่ไหม
ครับมันสตาร์ทก็ไม่ติดครับก็เลยให้อู่ข้างๆเขา ช่วยเช็คช่วยดูแล้วก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ก็โอเคไปได้เปิดสตาร์ทเครื่องได้ครับ
แล้วตอนนี้พี่อยากจะเรียกร้องอะไรครับ ตอนนี้
ผม อยากเตือนภัยอะเนาะเตือนภัย เพื่อนพ้องพี่น้องที่อยู่แถบเมืองพัทยาบางละมุงหนองปลาไหลเนี่ย ก็คิดได้ดีที่จะเอาเข้าไปซ่อมในอู่ทีพีตรงทางขนานทางรถไฟ นะครับแล้วก็ฝากเตือนว่าถ้ามีบริษัทประกันรถมีบริษัทประกันนะครับให้เข้า แล้วก็ให้ทางบริษัทประกันเขาดูแลจะดีกว่าครับไม่งั้นจะเสียความรู้สึกแล้วก็มีปัญหาเยอะเลยส่วนค่าเรียกร้อง ผมขอแค่ที่จ่ายจริง ส่วนที่ไปทำรถให้มันกลับสู่สภาพปกติ ให้ได้จากที่ซ่อมมาตรงนี้แล้วเดี๋ยวผมไปดูแลแก้ไขเองครับ
นิราชทิพย์ศรี นันทพลทิพย์ศรี ภาพข่าว สัณหวรรณโกกะอินรายงาน